สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้พบกับครูนกในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ครูนกจะมาสอนเด็กๆเรื่องมาตราตัวสะกดไทย มาตราตัวสะกดไทย มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตราเราแบ่งออกเป็นตัวสะกดตรงแม่ มีสี่มาตรา ตัวสะกดไม่ตรงแม่ มีสี่มาตรา หนึ่ง ตัวสะกดตรงแม่ แม่กง ใช้งองูสะกด เช่นคำว่า ลิง ช้าง สอง น้อง แข็ง แรง สอง ตัวสะกดตรงแม่ แม่กลม ใช้มอม้าสะกด เช่นคำว่า ยาม ยิ้ม แก้ม เล่ม แรม ลม สาม ตัวสะกดตรงแม่ แม่เกย ใช้ยอยักษ์สะกด เช่นคำว่า เคย ปุ๋ย ถ้วย ชาย ไหว้ สวย สี่ ตัวสะกดตรงแม่ แม่เกอ ใช้วอแหวนสะกด เช่นคำว่า กาว หิว นิ้ว ข่าว แก้ว เที่ยว ห้า ตัวสะกดไม่ตรงแม่ แม่กก ใช้กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังสะกด เช่นคำว่า กระจก เชือก เด็ก เลข โชค เมฆ หก ตัวสะกดไม่ตรงแม่ แม่กด ใช้ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง สอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ต่อเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤษี สอเสือ สะกด เช่นคำว่า ชนิด เสด็จ พืช การ์ด กฎหมาย ปรากฏ อูฐ พัฒนา สมบัติ รถ บาท อยุธยา อากาศ โอกาส เจ็ด ตัวสะกดไม่ตรงแม่ แม่กล ใช้นอหนู ยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง รอจุฬาสะกด เช่นคำว่า อ่าน สำราญ คำนวณ ทหาร ตำบล วาน แปด ตัวสะกดไม่ตรงแม่ แม่กบ ใช้ บอใบไม้ ปอปลา พอสำเภา พอพาน ฟอฟัน สะกด เช่นคำว่า ตะเกียบ สรุป โลก รูปภาพ ลพบุรี ยีราฟ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูนกก็ฝากไว้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดของไทยนะคะ ฝากให้เด็กๆไปฝึกอ่าน ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ ก่อนจากกันวันนี้เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพ กินร้อนช้อนกลาง หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ